ทำงานเพื่ออะไร คนที่เพิ่งเรียนจบออกมาทำงานได้ประมาณ สองถึงสาม ปี มักจะมีคำถามว่า ทุกวันนี้เราทำงานเพื่ออะไร หลายๆคนอาจมีคำตอบแล้วว่า เพื่อให้มีกินมีใช้ เพื่อชีวิตที่ก้าวหน้า เพื่อตำแหน่งและอำนาจที่จะมีมากขึ้น หรือไม่ก็เพื่อครอบครัว ซึ่งเป็นเรื่องที่แน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ไม่อาจมองข้ามไปได้เลยคือ ความจริงแล้วเราทำงานเพื่อให้รู้สึกตัวเองมีคุณค่าต่างหาก คนเราจะรู้สึกว่าตนเองมีค่า นั้นก็ต่อเมื่อรู้ว่าตัวเองมีประโยชน์อย่างน้อยต้องต่อใครสักคน และสามารถทำให้คนคนนั้นยอมรับได้ เพียงเท่านี้ก็อาจรู้สึกภูมิใจในตนเองได้แล้ว แม้บางคนอาจจะมองไม่เห็นว่าทำงานเพื่อใครก็ตาม ก็ต้องเพื่อตัวเองสิ หันมามองตัวเองแล้วก็หัน ว่าทำงานแล้วได้ประโยชน์อะไรกับตนเองมากที่สุด การมีเงินใช้มีบ้านอาศัยอยู่ พอสมควรแก่อัตภาพ นั่นเป็นเพียงปัจจัยพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนต้องการเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่ตัวเองได้รับคือคุณค่าของชีวิตจากตัวเองเพื่อตัวเอง ไม่ใช่ใครทั้งสิ้น หันมามองชีวิตการทำงานสักนิดแล้วก็ยิ้มได้เลยว่า คนที่รอคอยคุณค่าจากตัวท่านอยู่ที่ปลายทางชีวิตนั้นมีอยู่แน่นอน คนทั้งครอบครัวท่านนั้นแหละ อย่างน้อยที่สุดก็ตัวท่านเอง วันนี้เตรียมตัวเตรียมใจลุยงานเพื่อคนสุดที่รักของคนนั้นหรือยัง สวัสดีครับ